ยังมีอีกหนึ่งคดีที่ตำรวจกลายเป็นหัวหน้าแก๊งอุ้มรีดทรัพย์ครับคุณเกวลีครับ
ค่ะคุณสุทธิลักษณ์ย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคงไม่มีใครไม่รู้จักกับคลิปคุมถุงดำที่อดีตผู้กำกับโจ้และลูกน้องที่เป็นตำรวจอีก6นายใช้ถุงในการคลุมหัวเพื่อรีดทรัพย์จนทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตนี่เป็นอีกหนึ่งคดีที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กลับกลายเป็นโจรเสียเอง และยังคงมีให้เห็นอยู่อีกมากเพียงแต่ที่ผ่านมาไม่มีหลักฐานที่จะสามารถนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชนหรือในบางครั้งเหยื่อเองก็ไม่กล้าที่จะแจ้งความ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา กลุ่มคนร้ายอ้างตัวเป็นตำรวจปปส.อุ้มสองสาวขังกรงปล่อยสุนัขพิษบูเฝ้าทำให้เกิดความกลัวแล้วขู่รีดทรัพย์ ก่อนยอมจ่ายเงินให้คนร้ายจึงถูกปล่อยตัวออกมา หลังปรึกษากันถึงพฤติกรรมซึ่งทำเกินกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามที่แอบอ้างได้ตัดสินใจเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาสาขาโค้งดงตาล 2 กันยายนพนักงานสืบสวนติดตามจับกุมนายปกรณ์เกียรติแสงแพรวพราวนายสันติจันทองนายสุขใจห่อทองคำ จึงนำตัวคนร้ายพร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเซฟเฮาส์ไม่มีเลขที่ภายในซอยทุ่งกลมตาลหมัน 25 ซอย 4 หมู่ 14 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ให้เช่ารายปีเนื้อที่ประมาณ200 ตารางวาเปิดเป็นซุ้มไก่นครไก่ชนสันติออยภายในแบ่งเป็นห้องพักเจอกรงสุนัขขนาดกว้าง3 เมตรยาว3 เมตรหลายกรง ภายในมีสุนัขพิษบลู3 ตัวตรงตามที่ผู้เสียหายแจ้งความ พันตำรวจเอกธนาวุฒิจงจิระรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาให้ข้อมูลพฤติกรรมของแก๊งคนร้ายแก๊งนี้ทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำ
เราไม่ได้นิ่งนอนใจและเราดำเนินการเต็มที่อยู่แล้ว อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการสอบสวนเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็พยายามที่จะสอบสวนขยายความสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ให้ ได้ความกระจ่างให้ได้มากที่สุดในทุกๆประเด็นในทุกๆเคส ถ้าหากมีเคสไหนที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
ตำรวจขอศาลออกหมายจับแก๊งคนร้าย5 คนและจับกลุ่มได้แล้ว3 คนคือนายปกรณ์เกียรติแสงแพรวพราวนายสันติจันทอง นายสุขใจห่อทองคำอดีตทหารเรือ โดยแจ้งข้อหาหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นณตอนนั้นยังไม่มียืนยันว่าแก๊งนี้มีตำรวจเป็นหัวหน้าขบวนการหรือไม่ กระทั่งข่าวนี้แพร่ออกไปนางสาวหมวยเหยื่อแก๊งรวมดาวโจรรีดทรัพย์จึงให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วถูกชุดจับซึ่งแทนตัวเองว่าเหล่าโรโบคอปและมีตำรวจยศดาบแสดงตัวเป็นหัวหน้าแก๊ง ก่อนหน้านี้ไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวอิทธิพลของดาบชัยหัวหน้าแก๊ง แต่เมื่อไม่มีอะไรจะเสียเพราะถูกรีดเงินจนหมดบัญชีจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวนี้ทั้งหมด
เขาก็แบบ มาจะสอบวันเกิดให้มาหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก่อนมาเนี่ยช่วยไปเอาของที่บ้านพี่อีกคนนึงให้หน่อยเขาก็ติดต่อกลับมาว่าเนี่ย ตอนเนี้ย แฟนเราโดนจับนะ ให้มามอบตัวให้หนูมาไปมอบตัวเพราะว่าหนูเนี่ย สมรู้ร่วมคิดกับเขาโดยที่การเอาถุงของเนี่ยมาให้เนี่ยก็คือว่าในถุงนั้นน่ะ
อืม
มียาอยู่รู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาให้เวลาจนถึง6 โมง 6 โมงครึ่งเลทสุดได้แค่นั้นถ้าไม่มาจะทำบันทึกจับกุมส่งแฟน
อืม อืม
แล้วก็จะ ออกหมายจับหนูกับพี่ชายว่าฐานสมรู้ร่วมคิดอะไรเงี้ยค่ะ เขาแนะนำตัวในโทรศัพท์
แนะนำว่าไง
ผมดาบชัยนะเป็นตำรว
อืม
จจริง
อืม
เขาบอกคุณไม่ต้องกลัวผมมาแอบอ้างคุณไปถามใครได้เลยใครๆก็รู้จักผมแล้วทีนี้ก็คือต่อรองกันไปในราคา200,000ให้ซื้อหมดอ่ะก็คือ3 คน
อืม
พอหนูจ่ายไปทั้งหมดเขาก็เลยปล่อยตัวออกมาก็คือเพื่อนเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกระบวนการนั้น
อ๋อ อ๋อแล้วคล้ายๆว่าคือก็ให้หนูแวะตามหนูไปเอาของให้ที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาหนูไปอัดวิดีโอถ่ายวิดีโอแล้วก็ให้หนูชี้ว่าเนี่ยของเราจริงไหมอะไรเงี้ย
ไม่เพียงนางสาวหมวยยังมีนายเยลเหยื่อเหล่าโรโบคอปแก๊งดาบชัยคืออีกรายที่ถูกอุ้มขังกรงสุนัขพิษบูโดยใช้เสื้อและถุงดำคลุมซ้ำ
มันมีเสื้อแขนยาวนะแล้วก็ถุงดำอีกที ใช่ แล้วเสร็จก็เหมือนจะ กระซ้อมนะครับก็เหมือนเอายามาให้ผมเนี่ยนะ มาถ่ายรูปให้ผมว่าผมมียา
คือยัดเรา
อ่า
ยัดเราใช่ไหม
ใช่ ใช่ถ่ายวิดีโอว่านี่ของของคุณใช่ไหม
อืม
คุณยอมรับไหม
แล้วยานั้นยังเป็นของเราไหม
ไม่เป็นเรียกของผม
อืม
ผมไม่ให้ก็จับได้นะถ้าผมมีผมไม่เออระเหยอะไรนะเราติดคุกมาตั้ง10
อืม
กว่าปีแล้ว
ครับ
ให้ผมถ่ายเอกสารบัตรประชาชนผมกับเมียผมไปค้ำประกันแล้วเอารถคดี10 วัน
ในที่สุดดาบชัยหัวหน้าแก๊งก็ถูกจับกุมได้ที่ลานจอดรถในคอนโดแห่งหนึ่งย่านนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก่อนนำตัวขึ้นไปตรวจค้นในห้องพักที่ตึกบีชั้น 7 ห้อง 723 และนำตัวไปสอบเครียดปิดสำนวนแก๊งดาวโจรกลุ่มนี้
เราไม่ได้นิ่งนอนใจและเราดำเนินการเต็มที่อยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการสอบสวนเช่นเดียวกันซึ่งเราก็พยายามที่จะสอบสวนขยายความสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับให้ ได้ความกระจ่างให้ได้มากที่สุดในทุกๆประเด็นในทุกๆเคสถ้าหากมีเคสไหนที่เกี่ยวข้อง นะครับเราก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
แม้จะมีการโดนโทษให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่นั่นเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุตำรวจจะมาทำตัวเป็นโจรได้อย่างไร หรือคดีนี้อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราควรจะมีการเร่งกระบวนการในการปฏิรูปตำรวจให้เร็วที่สุดค่ะคุณสุทธิรักษ์
ครับ